โอไฮโอ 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 โอไฮโอมะนาวมีไข่แล้ว มะนาวมีไข่แล้ว โอไฮโอ มะม่วงล่ะมะม่วงออกไข่ยังมะม่วง มะม่วงออกไข่ยังลูกออกไข่ยัง มะม่วงออกไข่ยังยังมะนาวออกไข่แล้วเหรอไหนจับตัวหน่อยมะนาว มะนาวคนเก่งมะนาวกินกินกินข้าวลูกกินข้าว มะนาวคนเก่ง มะนาวมะนาวออกไข่แล้ว เห็นตรงนั้นไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้าเอานี้ออกอีกนะ ความสุขของคนมีไก่ ไข่ออกแล้วต้องอย่างนี้สิไซส์ไหนดีเนี่ยเนี่ย ฮะ ลูกใครคะ ขอบคุณพี่มะนาว
ฉัน
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะคะไข่ที่ออกมาเมื่อเช้าจะมีความสดขนาดไหนพี่ตังขาตอกให้หนูหน่อย
อ่าดู ดูกันเลยนะครับป๊อกโอ้โหเปลือกบาง
ไข่แดงออกนอก
โอ้ย
นะ
ต๊อก
ตอกไข่เป็นไหมเนี่ย
แดง
โอ้โหสวยงามครับเหลืองทองเลย
นี
เน่าะ
เขาบอกว่าไข่ใหม่ไข่อารมณ์ดีจะมีอย่างเงี้ยพี่เออเป็นวุ้นวุ้นสีขาว
อ่า เออใช่
แล้วก็ขายได้ใบละห้าบาท โอ้ไข่สดๆจะเป็นแบบนี้นะคะ
เหลืองทองครับเหลืองทอง
สีเหลืองด้วยอาหารดีมาก